รดน้ำผักค่ะ
ผมช่วยกวาดบ้านได้นะครับ
เสริมสวย ทำเล็บ นวดหน้า ดัดผม โกกสีผม ไว้ใจป้าน้องค่ะ
ถ้าใครจะไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยก็รับอาสา
หนูช่วยอ่านหนังสือให้ฟังได้นะคะ
ผมเรียนสายวิทยาการคอมพิวเตอร์มาก็เลยได้มาแบ่งปันลุงป้าๆที่แบบไม่ค่อยเข้าถึงโซเชียลอย่างเงี้ยครับ
ใครอยากมีทรงผมเก๋ๆเท่ๆร้องขอมายังพี่ศรีดาได้นะคะ
ที่สอนวาดรูปสอนทำการบ้านเช่นอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยค่ะ
ใครจะให้ผมซื้ออะไรผมก็สามารถซื้อได้เพราะว่าผมอาชีพขับรถอยู่แล้วไปโรงพยาบาลหมอนัด ผมก็ไปส่งให้ครับผม
ว้าวว้าวสุดยอดเลยนะครับไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุจะวัยไหนอายุเท่าไหร่สมาชิกธนาคารเวลาของชุมชนศิรินและเพื่อนต่างก็พร้อมใจเอาทักษะชีวิตที่มีของแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนให้บริการซึ่งกันและกันแต่เอ๊ะทำยังไงไหนเล่าหน่อยสิ
ของธนาคารที่นี่จะเป็นรูปแบบของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกกลุ่มวัยค่ะ คือเราจะไม่ได้เน้นว่าวัยผู้สูงอายุอย่างเดียวหรือวัยไหนเป็นพิเศษเรามีสมาชิกตั้งแต่ 7-8 ขวบขึ้นไปแล้วการแลกเปลี่ยนของเราก็จะหลากหลายตามอายุของสมาชิกพอมีทุกกลุ่มวัยผู้ใหญ่ก็จะได้สัมผัสกับแนวคิดของเด็กได้สัมผัสกับการช่วยเหลือเด็กหรือเด็กเองก็จะได้ช่วยเหลือผู้ใหญ่มันทำให้ความสัมพันธ์เหมือนมุมมองผู้ใหญ่มองเด็กเด็กมองผู้ใหญ่อาจจะเกิดความเข้าใจกันมากขึ้น
ธนาคารเวลาชุมชนศิรินและเพื่อนจัดตั้งมากว่า 6 ปีมีสมาชิกทั้งหมด 85 คนซึ่งนอกจากจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจลดช่องว่างระหว่างวัยให้คนในชุมชนที่นี่แล้วธนาคารเวลาที่นี่ยังเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยสลายความขัดแย้งให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วย
ชุมชนของศิรินและเพื่อนเนี่ยเป็นชุมชนที่มาจาก7กลุ่ม4เขตนะครับเราอยู่แต่ละสถานที่ก็จะมีบ้านเช่ามาจากต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่แล้วเราก็ได้เข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคง7กลุ่ม4เขตเนี่ยความคิดมันไม่เหมือนกันมาตั้งอยู่ตรงนี้เราก็มีธนาคารเวลาเข้ามาทำให้คนที่ความคิดนะแตกต่างกันอยู่แล้วได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับค่อยๆเข้าใจกัน
สุดยอดไปเลยครับ ก็นับว่าธนาคารเวลาไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมแลกเปลี่ยนบริการเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนที่ไม่ค่อยได้พบปะพูดคุยกันมีโอกาสได้พูดคุยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กันบ่อยๆก็ทำให้อคติความหวาดระแวงลดลงจนในที่สุดก็เกิดความเข้าใจและไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้องขอเพื่อนในสมาชิกธนาคารเวลามาช่วยเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะ ลองถามทักษะว่าช่างที่เปลี่ยนหลอดไฟเป็นใครเดี๋ยวหนูจะแจ้งให้พี่จริยาทราบนะคะ ให้เขาให้บริการพี่จริยานะคะ
ธนาคารเวลาชุมชนศิรินทร์และเพื่อนพร้อมเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกตลอดเวลาจะร้องขอผ่านการโทรพูดคุยส่วนตัวหรือจะส่งข้อความมาทางไลน์ก็ได้ แล้วเมื่อมีการร้องขอมานายธนาคารก็จะเช็คดูว่ามีสมาชิกคนไหนมีทักษะชีวิตตรงกับที่ร้องขอมาจากนั้นก็จะจัดหาเพื่อนสมาชิกให้ไปบริการตามวันและเวลาที่ต้องการ
How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ Which is good dress?
Which is good dress?
เมื่อผู้ร้องขอได้รับบริการแล้วเรียบร้อยก็จะแจ้งให้นายธนาคารหรือทีมงานทราบจากนั้นทีมงานก็จะบันทึกจัดเก็บเครดิตเวลาลงในสมุดบัญชีโดยผู้ร้องขอจะต้องถอนเครดิตเวลาให้กับผู้ให้บริการในอัตรา1ชั่วโมงต่อ1ชั่วโมงแต่ในกรณีที่กิจกรรมนั้นใช้เวลานานทั้งสองฝ่ายก็จะตกลงกันเองว่าจะให้เครดิตเวลากันเท่าไหร่
ถ้าเราไม่มีธนาคารเวลาเราก็ได้แต่อยู่ในบ้านเนาะแต่มีธนาคารเวลามาเราก็ยังได้ออกมาเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องได้ทำมากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้พูดได้คุยกัน
อาชีพผมก็คือเป็นขับวินมอเตอร์ไซค์ผมไม่มีเวลาดูแลคุณแม่ครับผมก็ต้องออกไปขับรถหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมดูกล้องแล้วว่าคุณแม่มีอาการไม่ดีหรือว่าเขามีหกล้มผมก็จะแจ้งทางธนาคารเวลาแล้วเขาก็จะมาดูแลแม่ให้ครับก็ดีครับธนาคารเวลาชอบครับผม
ได้ใช้เวลาร่วมกับคนต่างวัยนะครับเพราะว่าบางทีเจอกับสังคมวัยรุ่นเฉยๆก็จะ มีแค่ ข้อมูลของวัยรุ่นแต่ว่าถ้าไปเจอกับ ผู้สูงวัยบ้างก็จะแบบโอ้ได้ความรู้ต่างๆด้วยแบบ เยอะแยะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะธนาคารเวลา ผมเป็นเครื่องหนังอีกคนหนึ่งทำไฟ อีกคนหนึ่งทำก่อสร้างก็ช่วยกันไปช่วยกันมาในชุมชนของเราเอง
ดีครับเราจะได้ช่วยเหลือกันเวลาไม่อยู่บ้านก็ได้ ฝาก ไอ้น้องๆเขาดูแลบ้านให้ รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับ
พูดคุยมีอะไรแลกเปลี่ยนกันก็เชื่อมไปจากซอย1ไปถึงซอย7ข้างหลังนี้ครับก็จะได้รู้กันหมดเหมือนกับเราสนิท เชื่อมความสัมพันธ์กันยิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อยืนยันเป็นเสียงเดียวกันขนาดนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าธนาคารเวลาคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ของคนในชุมชนศิรินทร์และเพื่อนจนกลายเป็นพลังสำคัญในการสร้างสันติภาพและความสามัคคีให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
ธนาคารเวลา ชุมชนศิรินและเพื่อนเอ